สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอษัญรญา คาดพันโน รหัสนักศึกษา บี หก หก หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สี่ ค่ะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับ coagulation and flocculation process ค่ะ กระบวนการสร้างตะกอน coagulation คือกระบวนการเติมสารเคมีเพื่อทำให้อนุภาคแขวนลอยในน้ำจับตัวกันค่ะ ในส่วนของกระบวนการรวมตะกอน flocculation ซึ่งจะเป็นกระบวนการที่ช่วยรวมกลุ่มตะกอนให้มีขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อให้ตกตะกอนได้ง่ายค่ะ ตะกอนแขวนลอยเป็นส่วนหนึ่ง ซึ่งจะเรียกว่าคอลลอยด์ ส่วนใหญ่คอลลอยด์ในธรรมชาติจะมีประจุเป็นลบนะคะ คุณลักษณะของคอลลอยด์ก็คือไม่สามารถตกตะกอนด้วยแรงโน้มถ่วงได้ เนื่องจากมีเสถียรภาพในตัว คอลลอยด์ที่เป็นของแข็งในน้ำสามารถแบ่งออกเป็น สอง ประเภทก็คือ hydrophilic กับ hydrophobic ค่ะ ในส่วนของ hydrophilic จะเป็นกลุ่มที่ชอบน้ำ ซึ่งมักจะตกตะกอนได้ง่ายกว่าเพราะแรงยึดเหนี่ยวต่ำค่ะ และในส่วน hydrophobic นะคะ จะเป็นกลุ่มที่ไม่ชอบน้ำ ซึ่งมักจะเป็นอนุภาคของสารอินทรีย์ และมีประจุเป็นลบค่ะ และค่า zeta potential ของ hydrophobic จะเป็นตัวบ่งชี้ความมีเสถียรภาพของคอลลอยด์ เมื่อ zeta potential ลดลงต่ำกว่าระดับหนึ่ง อนุภาคจะสามารถรวมตัวกันได้ค่ะ ในส่วนของ destabilization ของคอลลอยด์ก็คือการทำให้อนุภาคของคอลลอยด์ไม่เสถียรภาพ ผ่านการลดหรือทำให้ประจุเป็นกลาง ซึ่งจะมีวิธีการดังนี้ค่ะ ก็คือ หนึ่ง ลดความหนาของชั้นประจุ สอง เติมสารที่มีประจุตรงข้าม สาม เกิดตะกอนโลหะไฮดรอกไซด์ช่วยดักจับอนุภาค และ สี่ ใช้พอลิเมอร์เพื่อช่วยเชื่อมโยงอนุภาคค่ะ และเมื่ออนุภาคถูก destabilize แล้วจะเริ่มรวมตัวกันเป็นกลุ่มค่ะ การทำงานของ coagulant แล้วก็ coagulant ที่ใช้นะคะ เช่น เกลืออลูมิเนียม เกลือของเหล็ก เมื่อละลายน้ำจะได้เป็นไอออนเชิงซ้อนค่ะ และในส่วน electrokinetic coagulation ก็คือกระบวนการที่ใช้การเคลื่อนที่แบบบราวนีและการกวน เพื่อสร้างการชนกันระหว่างอนุภาค ในส่วนของการกวนจะช่วยทำให้เกิดการสลายของชั้นประจุและเพิ่มโอกาสในการจับตัวของอนุภาคค่ะ และ Sweep coagulation เมื่อมีการเติม coagulant ในปริมาณที่มากจนเกิดสารตกค้าง ที่ดักจับอนุภาคเข้าด้วยกัน การเกิดตะกอนโลหะไฮดรอกไซด์จะทำหน้าที่เป็นตะแกรงในการจับอนุภาคแขวนลอยค่ะ ในส่วนของ Patch Flocculation ตัว coagulant ที่เติมจะจับกับอนุภาคในบางส่วน ซึ่งจะทำให้เกิด patch ของการจับตัวค่ะ และหากเติม coagulant หรือ polymer มากเกินไปอาจทำให้เกิด restabilization ก็คืออนุภาคกลับมามีความเสถียรและไม่รวมตัวกันได้ค่ะ ในส่วนของ jar test ก็คือ ใช้เพื่อหาปริมาณและชนิดของ coagulant และ flocculation ที่เหมาะสมกับน้ำตัวอย่างค่ะ และถ้าจะหาสารเคมีที่เหมาะสม โดยการใช้วิธีการทำ jar test ก็คือ ต้องจำลองกระบวนการเกิด coagulant ในแก้วทดลอง และทำการปรับความเข้มข้นของสารที่ต้องใช้ เพื่อหาปริมาณความเข้มข้นที่เหมาะสมค่ะ และถ้าจะหาสารเคมีที่เหมาะสม โดยการใช้วิธีการทำ jar test ก็คือ ต้องจำลองกระบวนการเกิด coagulant ในแก้วทดลอง และทำการปรับความเข้มข้นของสารที่ต้องใช้ เพื่อหาปริมาณความเข้มข้นที่เหมาะสมค่ะ และในส่วนเครื่องมือที่ใช้ในการกวนก็มี สี่ แบบดังรูปค่ะ ค่า velocity gradient ก็จะมีสูตรก็คือ G เท่ากับ P ส่วน mu V ค่ะ ในส่วนของค่า velocity gradient ก็จะหาได้ตามสูตรดังนี้ค่ะ และสำหรับการกวนแบบ baffle ก็จะมีสูตรดังนี้ค่ะ และในส่วนอุปกรณ์และการออกแบบเครื่องกวนก็จะมี สาม ประเภทก็คือ หนึ่ง Turbine ซึ่งจะให้ความเร็วรอบต่ำแต่มีการสร้างแรงเฉือนสูง ในส่วนนี้ควรติดตั้งแบบแนวดิ่งค่ะ อันที่สองนะคะก็คือ paddle ซึ่งจะมีใบพัดขนาดใหญ่และหมุนช้า จะเหมาะสำหรับการกวนแบบ flocculation ค่ะ และมักจะใช้แบบ สองถึงสี่ ใบพัดค่ะ และในส่วน propeller นะคะจะใช้ในถังขนาดใหญ่ โดยมีการออกแบบให้เกิดการไหลตามแกนของใบพัด ซึ่งอาจจะมีใบพัด สองถึงสาม ใบค่ะ ความเร็วในการกวนก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยถึงหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ อาร์ พี เอ็ม ค่ะ และในส่วนการใช้สูตรในกรณีต่างๆ ก็จะได้ตามนี้เลยค่ะ และในส่วน flocculation การรวมตะกอนนะคะ ก็จะเป็นกระบวนการทางกายภาพ จะรวมตะกอน floc จากขั้นตอน rapid mixing ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น และต้องการค่า G ที่เหมาะสมค่ะ และถ้าหากค่า G น้อยเกินไป จะทำให้ไม่เกิดการชน และก็ไม่เกิด floc ค่ะ ถ้าหากค่า G สูงเกินไปจะทำให้ ฟอกที่มีแตกค่ะ ในส่วน flocculation แบบ table นะคะ การรวมตะกอนที่สมบูรณ์จะขึ้นอยู่กับค่า จี ที ถ้าหากค่า จี ที สูง แปลว่ามีการรวมตัวกันมากค่ะ และค่าที่บ่งบอกการรวมตัวกันของตะกอน จี ซี ที โดยที่ค่า C คือสัดส่วนปริมาตรฟอกส่วนด้วยปริมาตรของน้ำค่ะ และค่า G ตรงช่องที่น้ำผ่านจะไม่ควรสูงกว่าค่า G ในถังค่ะ และค่า G สามารถคำนวณได้จาก Head Loss ซึ่งจะได้สูตรดังนี้ค่ะ ในส่วนการคำนวณค่าพลังงานที่น้ำได้รับ จะใช้กฎของนิวตัน คือกรณีที่วัตถุวิ่งผ่านในน้ำ จะได้สมการดังนี้ค่ะ